ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งครับกับ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพน แล้วก็เวอร์แพนไคโตซานและก็หญิงเกษตร ของบริษัทเวอร์คาร์ดอินโนเวชั่นผมสภาพการจนะฮิรันพลวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัด สุโขทัยอยู่ที่นาข้าว วันนี้อยู่กับเจ้าของพื้นที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้าของพื้นที่กันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายอุดมชูรัศมี
ครับสวัสดีครับ ครับ
อยู่บ้านเลขที่บ้านที่สิบสองหมู่สี่ตำบล บ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยครับ
สุโขทัยครับอีกท่านหนึ่งครับ
นันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขค่ะผู้แนะนำค่ะเป็นผู้แนะนำค่ะ
ครับเป็นที่ปรึกษา อืมอืม ครับลุงดุลครับข้าวเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งกขหกหนึ่ง
กกขหกหนึ่งเก้าสิบวัน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเก้าสิบวันอีกสองวันก็จะเกี่ยวแล้ว
เนี่ย
อีกสองวันก็จะเกี่ยว <laughs> ครบกำหนดพอดี อยากจะถามเจ้าของพื้นที่เลยนะครับว่า เอ๊ะไอ้ไร่นาของเราที่เห็นแบบนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันมันมีปัญหามันมันมีปัญหาเยอะไหมที่จะเป็นเห็นความสวยสวยงามแบบนี้นะครับ
ข้าวไม่ค่อยโตมาก่อน
อืมอืม
ปุ๋ยยานี่แพง
อ๋ออ๋อ
เพิ่งมาได้
ไคโตซานเนี่ยนะ
โอแคนไคโตซาน
เออไทยซานนี่มาก็ต้นทุนได้เยอะ
เออเออ อืมอืมอ๋อคือคือเดิมทีมันมี ต้นไม่ค่อยโต
ใช่
อ่า ต้นทุนปุ๋ยเยอะเลย
ปุ๋ย เคมี
เคมี
มัน
ใช้เยอะใช่ไหม
ใช้เยอะ
เราก็มีปัญหาเรื่องโรคด้วย
เรื่องโรคเรื่อง
โรคแมลง
เรื่องโรคมีแมลงมีอะไรบ้าง
แมลงเยอะ เป็นใบกรอบใบแห้ง
ใบกรอบใบแห้ง
ถ้าใช้นี่ไปแล้ว ไม่มีไม่เป็น
อืมอืมอืมครับ
แล้วแล้วแล้วคอรวงเหรอคะ
อ๋อ
คอหลวงก็ไม่เป็น
อ่าเพราะหลายๆที่คอรวงจะเป็นน่ะแต่ที่นี่ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ ที่นี่ไม่เป็น
อืม
อืม
คอหลวงไม่เป็นอะไรเลย ใบเบยเอี่ยม
อืม
ใบสะอาด
สะอาด
ใบสะอาด ครับข้าวเนี่ยนะครับที่เกษตรกรมีปัญหาเนี่ยมันมันเคยเราเคยเห็นข่าวเนี่ยนะครับว่ามัน ระหว่างผลผลิตกับต้นทุนเนี่ยมันไม่มันไม่สมดุลกัน ที่นี่เคยเจออย่างนั้นบ้างไหม
เคยเจอ
ครับ
ต้นทุนเนี่ยแพง
ต้นทุนแพง
แต่ผลผลิตเนี่ยถูก
ครับ
ตอนนี้ก็ถูก
ตอนนี้ก็ถูก
<laughs> ตอนนี้ก็ถูกผลผลิตเนี่ยห้าพันหกพันต้น
เกวียน
เกียนหนึ่ง
ครับ
แต่ต้นทุนปุ๋ยเคมีนี่ก็ลูกหนึ่งพันห้า พันสองไม่คุ้มทุนกัน
ไม่คุ้มทุนทีนี้พื้นที่เนี่ย กี่ไร่
นี่สามสิบไร่
ของลุง สามสิบไร่เนาะ
ใช้ เพราะว่าปีนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ปีนี้นะ
ครับ
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยใช้ ปุ๋ย
ใช้หญิงเกษตรเนี่ย
หญิงเกษตรนี่กับ
แสดงว่าปีที่ผ่านมาก็ใช้ปุ๋ยเคมี
เคยมีอย่างนั้นเลย
ใช้ใช้เยอะไหมฮะ
<laughs> เยอะ
เยอะ
ไร่ละลูก
ไร่ละลูกสามสิบไร่ก็สามสิบลูก
สามถึงสามสิบห้าลูก
โอ้เกินอีกเกินอีกสามสิบห้าลูก
ตรงไหนมันไม่งามก็ไป
ก็เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไป
อัดเข้าไป
อัดเข้าไป
เออทีนี้มาใช้ของเราแล้วเนี่ยมาใช้
ไร่ละลูก
ไคโตซานก็ไร่ละลูกเหมือนกัน
ไร่ละ ไร่ละลูก
ใช้
หญิงเกษตรไร่ละลูก
ไร่ละลูก
พอพอใช้แบบนี้แล้วมันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างอะ
มันก็งามดี
งาม
ปะไอ้ ลดต้นทุนไปได้เยอะ
ในการลดต้นทุนเนี่ยลดอย่างไรบ้างนะยาฆ่าแมลงนะฮอร์โมนพวกนี้ได้ได้ได้ใช้หรือไม่
ใช้ ไอ้ยาฆ่าแมลงก็น้อย
น้อย
ฮอร์โมนก็ใช้ตัวเดียวนี่เนี่ย
ก็คือฮอร์โมนก็คือก็คือนี่แหละใช่ไหม
แต่
คือ
เออ
นิดนึงนะคะอาจารย์นาสามสิบไร่ใช้ไปแค่สี่ชุดณเที่ยวนี้
ครับ อืม
แต่เพราะว่าเราใช้เราปรับดินไงเราบอกเราเน้นปรับดิน
ครับ
เราก็เลยไปเน้นที่ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรเที่ยวนี้นะคะเราใส่อ่ะสองเที่ยวสองลูกสองลูกเรายังถูกกว่าปุ๋ยเคมีอีกอ่ะนะคะถูกกว่าเลยขนาดเราใส่สองลูก
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แต่พอเราปรับดินไปแล้วเที่ยวหน้าเราจะลดตัวนี้แต่เราจะมาเพิ่มตัวนี้มาเพิ่มคู่หูมหัศจรรย์
อืม
เราจะมาเพิ่มน้ำหนักเม็ดเพราะว่าดินเราปรับเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ยังใช้อยู่แต่เราจะลดตัวนี้ลงอ่ะนะคะแล้วก็มาใช้ตัวนี้เราก็จะลดต้นทุนเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับ ครับ
อันนี้ใส่แค่สี่เที่ยวแต่ครั้งต่อไปปุ๊บสามสิบไร่เราจะใส่ห้ารอบ
อ๋อ
แล้วจบเลย
ครับ
หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่
อืม
ห้าชุดต่อสามสิบไร่จบเลยค่ะอาจารย์
อืม ใช้อัตราส่วนคู่หูพระจันทร์กับนาข้าวเนี่ยใช้ยังไงบ้าง
หนึ่งชุดนี่ก็หนึ่งร้อยลิตรไอ้หนึ่งพันลิตร
อืม
ต่อหนึ่งชุดเนี่ย
หนึ่งชุดก็คือ
อ่า
เวอร์แพนกรดอะมิโน
เพราะว่าใช้กระติกใหญ่ไง
อ่ากระติกใหญ่
เพราะเครื่องสายฉีด
ครับอืมอืม
ทีเดียวไม่ต้องผสมมาก
ก็คือหนึ่งชุดนี้ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
ใช่
นะครับแล้วก็หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย เห็นความแตกต่างลักษณะต้นข้าวใบข้าวรวงข้าวเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างเท่าที่เห็นด้วยสายตาของเราเนี่ย
ก็สมบูรณ์
สมบูรณ์แบบไหนอ่ะ
สมบูรณ์ดีเหลือง
เหลือง
ไม่เหลืองแบบว่าเขียวเหลืองอ่อน ไม่ไม่เขียวมากไม่เขียวแก่
อืม
แบบ
คำว่าคำว่าเหลืองอ่อนกับเขียวแก่เนี่ยมันต่างกันยังไง
มันก็เขียวแก่ก็สีเข้ม
ครับ
เป็นโรคง่าย
อ๋อ
แล้วถ้าเหลืองอ่อนนี่ใบมันจะแข็งไม่เป็นโรค
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบว่า
นี่นี่คือจุดสังเกต
จุดสังเกต
ก็คือถ้าใบเขียวเขียวมากต้นเขียวเนี่ยเป็นเป็นโรคง่าย
ใบกรอบใบแห้ง
เออ
นี่ไม่เป็น
ไม่เป็นของเราเนี่ยเป็นใช้แล้วใบมันจะออกเหลืองนิดนึง
เหลืองหน่อย
รวงเหลืองเหลืองนิดหน่อยๆอันนี้โรคไม่มา
อ่า โรคไม่มี
อ๋อนี่ก็คือจุดสังเกตเลย
โรคแบบว่า มันจะ มีส่วนดีกับกันเยอะ
ครับอืมอืม
แมลงก็จะน้อยลงด้วยอาจารย์
อ๋อ
ถ้าใบไม่เขียวแมลงจะไม่มาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะใช้ของเรามันจะข้อดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้อยากจะถามท่านที่ปรึกษาด้วยว่ามาแนะนำที่นี่เนี่ยเห็นอะไรนะครับถึงมาแนะนำ
ที่นี่เป็นแหล่งข้าวที่ใหญ่
ครับ
นะคะแล้วก็เรารู้จักคนที่นี่ด้วยเพื่อนเราอะนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็รู้จักกันก็
ครับ ครับ
แนะนำให้มาที่กงไกรลาดนะคะ
อืม
พอมาถึงกงไกรลาดปุ๊บคนที่นี่ เปิดรับทันทีเลย
ครับ
พอเรามาบอกของเราดียังไงของเราลดต้นทุนของเราทำให้ปรับโครงสร้างดินใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยใช้เคมีอยู่แล้วดินเขาไม่ดีเลยดินเสียดินดานใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ดินเสียดินดานเสร็จปุ๊บพอมาใช้ของเราปุ๊บ เขาบอกเลยดินเขาเป็นเลนขึ้น
อืมอืม
นะคะดินเป็นเลนขึ้นนี่เห็นชัดเจนเห็นทันทีเลยคือดินพอดินเสร็จปุ๊บ
ครับ
ฉีดพ่นของเรา
อืม
ณเวลานี้เนี่ยทุกจังหวัดเลยเป็นโรคเยอะมาก
ครับ
นะคะปทุมธานีที่เราไปทำมา
อืมอืม
เป็นโรคหมดคอรวงแห้งรากเน่านะคะใบส้มหนอนกอเป็นหมด
อืมอืม ครับ
แต่โคแปลงที่นี่นะคะ เกษตรกรพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่เป็นไม่ติดโรคเลยใช้คู่หูกับปุ๋ยแม่หญิงเกษตร
อืม ครับครับ อืม
อันนี้นี่เรายืนตรงนี้เวลานี้นะคะ
อืมอืม
เห็นชัดเจนเลยอ่ะนี่คือความแตกต่างนะคะพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่ที่นี่พอใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ยนะคะใช้ของเราเนี่ยปรับดินด้วยแล้วก็ใช้ตัวนี้บำรุงต้นด้วยนะคะ
ครับ อืม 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 อืม
เป็นอย่างที่เห็นอาจารย์เป็นอย่างที่เห็นเลยโรคไม่มีและสมบูรณ์ลดต้นทุน
ครับ ครับ อย่างที่เห็น อืม อืม
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้ว ประทับใจขนาดไหนครับ
ประทับใจมากครับ
มากเลย
เออมาก
ถ้าประทับใจมากฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ยังไม่รู้จักคู่หูมหัศจรรย์ยังไม่รู้จักหญิงเกษตรเนี่ยให้ความมั่นใจสักเล็กน้อยว่า เกษตรกรที่ดูอยู่ครับ
ฝากเกษตรกรที่ดูอยู่ด้วยครับใช้หญิงเกษตรกับคู่หูมหัศจรรย์ นี่ดีแน่นอนครับ
ครับก็สิ่งที่ผมสอบถาม ลุงดุลนี่นะครับอย่าเพิ่งเชื่อก็ได้ นะจงเชื่อต่อเมื่อท่านได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ใช้แล้วท่านจะเข้าใจว่า ความลงตัว ระหว่างต้นข้าว ต้นไม้ของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรเนี่ยลงตัวได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ตอนนั้นท่านจะเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นไม่มีอะไรเกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนวันนี้ผมและก็ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านขอลาทุกท่านไปแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้